ตรงหลังไปนู่นนะเนี่ย
ครับ EP ที่สามนะครับ EP ที่สามเราก็มาแล้วแล้วนะครับ
เออย่าเลยนะครับ ตัวที่กูแลแบบย่าที่มีออนเลยตัวละรอบ
นี่เรามาแล้วคู่นี้แล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ยครับกูนี่เนี่ยนะครับเลยนะครับไปเลยครับแหลงต้นเยอะเออแกคนเดียวคนนี้แหละคนเลยแกคนเดียว
กองเกคนเดียวอ๋ออาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แกเลยตรงนั้น
กองเกกองกองเออกองเกกองกองมังคนเดียวล้วน
คนเดียวก็มังแกคุยเดียวกับแกเอา แกเอากับแกเอาแกเอากับเอาแกเอากับไม่เอาเลยเลยตัวตัวตัวข้าวเลยคน
ๆมัน จัก
มาเล่ละตัวหน้าเวียนมาเล่เลยมาครับ
แต่แต่แต่โตโตใกล้ๆกันนั่นนั่นแต่ไม่เหมือนเหมือนเละมาเละตัวคนมั้งมาเละตัวคน
ก่อยตั้มก่อยก่อยต่อเข้ากวางกายหยาบขากันเลยตัวคน
มาเละตัวคนกับเละตัวหนึ่งตาปลานูโตกันเต้นก๋วยตั้มตั้มเหมือนกันก็ได้
อยู่ใน EP ที่สามนะครับ
ก็เมื่อไง
อยู่ใน EP ที่สาม
โอ้ตัวอยู่ที่ต่ำอยู่นั่น
ในป้าป้าป้ามาตีทุ่งนะมันป้ามันป้าขึ้นมานักกินก่อน
ดูเกตตกลักเก้งมาเร็วดู
ก็บังแกเลยไอ้คนเดียวตัวเดียว
เออไม่ก็เลย
ได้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 นั่นแหละบังเลยนะ
บางว่าไม่ต้องผ่านการตัดสินใจของ
อ่ากูแดง
มัน
ผู้บังคับบัญชา
ขึ้นไปแล้ว
มัน
เนาะ
นะเออย่าสิบต้นเลยครับกว่าละก็นะครับก็มาดูหัวกระหนหน้ามาที่ชอบนะครับ
ก็บังตัวเดียวคนเดียวไม่ป้ามัน
หนึ่งหูนะครับหนึ่งหู
ก็ก่อยต่ำเมื่อกันนะก็ก่อยต่ำเมื่อกัน
ปันนี้นะเรื่องกับปันนี้นะท่าน
ไม่ไม่เต้นก่อยโตต่ำเมื่อกันก็ไปขากัน
ท่าน ท่านโตจำเมื่อกันเลย
กวางขาหยาบขากัน
ทำไม่ได้มันของเขาของโรงเปจานน้อง
จำได้จำได้
ทำได้ครับ
จำได้แน่ครับจ้องเดินใต้โจ๊กเดินจำตรงนั้นนะ
ไม่เบลอทำไม่ได้ไม่ต้องจน
นั่นนั่นนั่นตายตายตาย
มาแล้วนะแต่ว่าตกลง
แต่ก็นี้ก็นี้บางโดมาก็นี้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 
ก็ว่าแจ้กะ
หรือว่าลุกไปนี้ไม่ได้เลย
แล้วแล้วปลายตรงนี้ได้ไหมตัวเก้าอัน
อ่าแต่ลุกไอ้ตึ้งปลาแดง
อันนี้น้องนั่น
ลงได้นะบัตเตอร์นึง
อันนี้น้องนั่นลองให้สักหน้าปาเตอร์
รถหน้าบัตเตอร์เลยได้มั้ง
นะ
หน้าบัตเตอร์
อ่า
อ่านะลองได้หน้าปาเตอร์หนึ่งบัง
เลยได้
ครับผมมาให้น้องไอ้บอกผมได้ทำหายกัน
อ่าหายหายปลานี่ก็หาย
หน้าบัตเตอร์เดี๋ยวเอาไปตึ้งหน้าบัตเตอร์ปัดเลยเอา
ครับให้แกพร้อมได้กัน
นะบัตเตอร์ซึ่งว่ากวางปังวัดตรงกลางเขานะ
นั่นเลย นั่นนั่นนั่น
ครับ บนนะบน
บางเรื่องบางก็เจอกันโอเคไม่ต้องก้ม
ทำได้ไหม
เออ
ทำได้ไหมหลดหน้าบาเตอร์หนึ่ง
ก็บัง
ตามจะได้ครับตามตาย
หลดหน้าบาเตอร์หนึ่ง
ตึ้งงานเนี่ย
จะพานนะครับคนนี้ตามตายจะพาน
อย่าบัตเตอร์หนึ่ง
หน้าบัตเตอร์หนึ่งก็ก็นิ้วหนึ่งพอดีหน้าบัตเตอร์
ซึ่งวัดตรงกลาง เออได้ไหมปรึกษากันเลยได้นะบังได้ไหม
แต่หัวไปดู
ได้แล้วยิ้มมือ
เออได้เอาจ้ะ
ผมก็จะว่าหันว่า
จนตะแฟนเมื่อบ่
แต่ใจมันมันไม่อยาก
ครับถึงไงเนี่ยรถหน้าบัตเตอร์แล้ว
นั่นน่ะหน้าบัตเตอร์ตึงวัดวัดตรงกลางเขานะ
อ่า
เชิญกันนักแก้เมื่อบ่
ไอ้กองก้อนเนี่ยตัวเองตัวดำเอาไหม
ให้เขาว่ามาก่อน ให้เขาเล่ก่อนแต่นะ
ไอ้ตัวดำเอาก้อนนะ
นั่นแหละ
บัง
บังได้ไหม
นี่คนตัดสินใจ
เดี๋ยว
ลันเลย
เออเดี๋ยวกูไปดิดอ่ะ
เอา
กูมาอิ่มเปี้ยมันนั้น
เอาเลย ปิดแล้วก็เอา
ควันวัวครับควันวัวควันวัวเนี่ยริมบองนะครับจะเป็น
ไอ้ปื้อเอา เอา เอาที่ตัวนี้
แกเรื่องนี้ครับเหล็กกันเหล็กกันควันวัวครับไอ้ที่ผิวกันนี่นี่ครับเราหลายก็เก่งง่ายกันเลยนะครับ
ดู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 วัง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  ตัวก้าวเอาเร็ว
ได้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 หลับเข้าหลับเข้าไว้หน้าบัตเตอร์หนึ่ง
โอ้มันได้ได้มันหลดหน้าบัตเตอร์ มังจนนะ
อ่าไม่ต้องรู้ตกลงกันครับก็เก่งง่ายเลยครับเก่งง่ายไปเลยครับ
จนนะ ผมย้อนตัวนี้
บอลตรงโน้ครับบอลตรงโน้
ผมบอกตรงๆว่าย้อนเลยนะ
ย้อนในป้อมมันมาเจียงวัว
นั่นกันไหม
เอาแต่ปานูดพร้อมนะ
เอา
เขาเขา
ก็ไม้
เขาเขาแล้ว
เออ
เออถึงเตือนนะ
เส้นเดียว กูใส่ลูกไข่มาแป๊บเดียวได้ไหม
นี่ลูกไก่อะ
เอ๋ถึงแล้ว
เอาเลยวะ
มาลูกเบ้าแกนู่
มาลูกบ้าลูกบ้า
ไม่ได้
ตาเดียวไม่ได้ตัวนู้น
เออวัวเว้นแก
เดี๋ยวรอลูกเบาการตัดสินใจ
ตัว สัญญาเดี๋ยวไม่จ่าย อย่านำไปเชี่ยนแล้วนะก็มา
โอ้วัวเว้นแกหลายเก่งลูกกลับไปลำก้อนลำก้อนเดี๋ยวแกเราแป๊บเดียว
ไม่ได้ไม่ได้บอก เซ็นสัญญาก็มันผมมัน
เออเออ
มันยากที่ มันเที่ยมันจำเชยนะเป็นแหล่ดังนะ
ครับครับครับอ่าพี่โบ้เลยไอ้น้ำนี่
รอรอการตัดสินใจของลูกบ่าวบางวันรอการตัดสินใจของลูกบ่าวอ้าวจบ
พี่โบ้ พี่โบ้ เลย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 
EP ที่สามกับจบ EP ที่สามเราไปไล่ EP ที่สี่กันต่อหลัง
ไม่ไม่เนี่ยลำนี้แหละลำตั้งเดินไปในลำตรงนกแต่นี่แต่นี่ก็ไม่กล้าไป.